ชีวิตไปต่อได้แน่ ถ้าแก้9จุดนี้ให้หาย เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตของคุณกำลังติดอยู่กับที่ ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหน หรือจะตั้งเป้าหมายยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณก็ยังคงรู้สึกเหมือนกับว่า มีกำแพงที่มองไม่เห็นคอยขวางทางคุณอยู่เสมอ ความรู้สึกนี้ไม่ได้มาจากโชคชะตาที่เล่นตลกกับคุณ แต่มันมาจากจุดบกพร่องภายในที่คุณไม่เคยจัดการกับมันอย่างจริงจัง คลิปนี้จะพาคุณไปเจาะลึกถึง 9 จุดที่คุณควรจัดการกับมันโดยด่วน เพื่อให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าในชีวิตได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขอย่างแท้จริง การแก้ไขจุดบกพร่องภายในอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัว และต้องใช้ความกล้าหาญ แต่มันคือการเดินทางที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของคุณ เพราะเมื่อคุณได้แก้ไขจุดบกพร่องเหล่านี้แล้ว คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไม่น่าเชื่อ 1. แก้ ความกลัวความไม่แน่นอน ปัญหา คุณต้องการที่จะมีแผนที่ที่สมบูรณ์แบบก่อน ที่จะลงมือทำอะไรก็ตาม ความกลัวความไม่แน่นอนนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่ และพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย วิธีแก้ เปลี่ยนมุมมอง จงยอมรับว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และมองความไม่แน่นอนเป็นโอกาสในการผจญภัย และการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ จงจำไว้ว่าไม่มีแผนที่ที่สมบูรณ์แบบในโลกนี้ และการที่คุณได้เรียนรู้จากการลงมือทำต่างหากที่สำคัญที่สุด ลงมือทำ จงเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆ ที่มีความเสี่ยงต่ำ และยอมรับว่าคุณอาจจะทำผิดพลาดได้ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงได้ 2. แก้ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ปัญหา คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเปรียบเทียบชีวิตของคุณกับชีวิตของคนอื่น ซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ และนำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจในตัวเองอยู่เสมอ วิธีแก้ เปลี่ยนมุมมอง จงตระหนักว่าชีวิตของทุกคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน และคุณไม่สามารถเปรียบเทียบชีวิตของคุณกับชีวิตของคนอื่นได้ จงจำไว้ว่าสิ่งที่คุณเห็นในโซเชียลมีเดียเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเขาเท่านั้น ลงมือทำ จงเริ่มต้นจากการเปรียบเทียบตัวเองกับตัวคุณเองในวันวาน จงเฉลิมฉลองในความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และจงภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ 3. แก้ การยึดติดกับอดีต ปัญหา คุณไม่สามารถปล่อยวางความผิดพลาด ความเสียใจ หรือความเจ็บปวดในอดีตได้ ซึ่งทำให้คุณไม่สามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ และไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ วิธีแก้ จงมองอดีตเป็นบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้ และเมื่อคุณได้เรียนรู้แล้ว จงปล่อยให้เรื่องนั้นผ่านไป จงให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต และโฟกัสไปที่การสร้างอนาคตที่คุณต้องการ ลงมือทำ จงเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกเกี่ยวกับอดีตลงในสมุดบันทึก และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว ลองอ่านมันดู และเขียนว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากมัน และหลังจากนั้นจงฉีกหน้ากระดาษนั้นทิ้งไป เพื่อเป็นการแสดงออกว่าคุณได้ปล่อยวางมันไปแล้ว 4. แก้ ความต้องการการยอมรับจากคนอื่น ปัญหา คุณทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากคนอื่น ทำให้คุณไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และต้องใช้ชีวิตไปกับการทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการให้คุณเป็น วิธีแก้ จงตระหนักว่าคุณมีคุณค่าในตัวของคุณเอง ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คนอื่นคิดว่าคุณเป็น จงจำไว้ว่าการได้รับการยอมรับจากคนอื่น เป็นเพียงแค่โบนัส ไม่ใช่สิ่งจำเป็น ลงมือทำ จงใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และถามตัวเองว่า ฉันจะทำอะไรถ้าไม่มีใครดูอยู่ และเมื่อคุณได้คำตอบแล้ว จงลงมือทำในสิ่งนั้นทันที 5. แก้ การพูดลบกับตัวเอง ปัญหา คุณมีเสียงในหัวที่คอยบอกคุณว่า คุณไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ หรือไม่มีคุณค่า ซึ่งทำให้คุณไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆ และทำให้คุณต้องอยู่ในวงจรแห่งความล้มเหลวซ้ำๆ วิธีแก้ จงเปลี่ยนมุมมอง จงเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง จงพูดกับตัวเองเหมือนกับที่คุณพูดกับเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ จงให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน และเฉลิมฉลองในความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้น ลงมือทำ เมื่อคุณพบว่าตัวเองกำลังพูดลบกับตัวเอง จงหยุดมันทันที และเปลี่ยนความคิดนั้นให้เป็นความคิดเชิงบวก จงบอกตัวเองว่า ฉันสามารถทำได้ หรือ ฉันจะลองพยายามดู 6. แก้ การผัดวันประกันพรุ่ง ปัญหา คุณมีนิสัยชอบผัดวันประกันพรุ่ง ทำให้คุณต้องอยู่ในวงจรแห่งความเครียด และความรู้สึกผิดที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะเมื่อคุณไม่ได้ทำสิ่งที่ควรจะทำในวันนี้ คุณก็ต้องแบกรับความรู้สึกเหล่านั้นไปในวันพรุ่งนี้ วิธีแก้ จงมองการผัดวันประกันพรุ่ง เป็นเหมือนกับการที่คุณกำลังทำร้ายตัวเอง และมองการลงมือทำทันที เป็นเหมือนกับการที่คุณได้ดูแลตัวเอง ลงมือทำ จงแบ่งงานที่ยิ่งใหญ่ออกเป็นงานเล็กๆ ที่คุณสามารถทำได้ในเวลาไม่กี่นาที และลงมือทำมันทันที การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ และทำให้คุณสามารถจัดการกับงานที่ใหญ่ขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ
9. แก้ การไม่ตั้งขอบเขต ปัญหา คุณไม่สามารถปฏิเสธคนอื่นได้ ทำให้คุณต้องใช้เวลาและพลังงานไปกับการทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ และทำให้คุณต้องอยู่ในภาวะหมดไฟ และรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง วิธีแก้ เปลี่ยนมุมมอง จงตระหนักว่าการที่คุณได้ตั้งขอบเขตให้กับชีวิตของคุณ ไม่ได้เป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัว แต่มันคือการที่คุณได้ดูแลตัวเอง และเมื่อคุณได้ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่แล้ว คุณก็จะสามารถให้คนอื่นได้อย่างเต็มที่เช่นกัน ลงมือทำ จงเริ่มต้นจากการตั้งขอบเขตเล็กๆ เช่น การไม่ตอบอีเมลที่เกี่ยวกับงานหลังจากเลิกงานแล้ว และเมื่อคุณคุ้นชินแล้ว คุณจะสามารถตั้งขอบเขตที่ใหญ่ขึ้นได้ 8. แก้ การหลีกเลี่ยงความรู้สึก ปัญหา คุณไม่สามารถรับมือกับความรู้สึกที่เจ็บปวดหรือไม่สบายใจได้ และเลือกที่จะหลีกเลี่ยงมันโดยการทำกิจกรรมที่ทำให้คุณลืมความรู้สึกเหล่านั้นไปชั่วขณะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความรู้สึกเหล่านั้นจะยังคงอยู่ภายใน และจะระเบิดออกมาในที่สุด วิธีแก้ เปลี่ยนมุมมอง จงมองความรู้สึกของคุณเป็นเหมือนกับเพื่อนที่กำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับคุณ จงยอมรับว่าการรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการที่คุณได้เผชิญหน้ากับมันต่างหาก ที่ช่วยให้คุณสามารถเติบโตได้ ลงมือทำ จงหาเวลาในแต่ละวันเพื่ออยู่ในกับตัวเองอย่างเงียบๆ และยอมรับความรู้สึกที่เข้ามาในใจของคุณโดยไม่ตัดสิน การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับอารมณ์ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 9. แก้ ความเชื่อที่ว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ปัญหา คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนแบบนี้ และไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งทำให้คุณไม่กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ หรือพัฒนาตัวเอง เพราะคุณเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์ วิธีแก้ เปลี่ยนมุมมอง จงเชื่อใน growth mindset หรือความคิดที่ว่าความสามารถของคุณสามารถพัฒนาได้ จงจำไว้ว่าสมองของคุณเป็นเหมือนกล้ามเนื้อ และยิ่งคุณได้ฝึกมันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นเท่านั้น ลงมือทำ จงเริ่มต้นจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน และเมื่อคุณทำผิดพลาด จงมองมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และบอกตัวเองว่า ฉันยังทำไม่ได้ในตอนนี้ แต่ฉันจะทำให้ได้ในอนาคต บทสรุป การเดินทางสู่ชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มต้นจากภายใน จุดบกพร่องภายในเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ทำลายความฝันของคุณ แต่มันคือสิ่งที่กำลังขวางทางคุณอยู่ การที่คุณได้เลือกที่จะแก้ไขมัน เป็นเหมือนกับการที่คุณได้ตัดสินใจที่จะสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง คลิปนี้หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เริ่มต้นการเดินทางนี้ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่คุณต้องการ คุณพร้อมที่จะแก้ไขจุดบกพร่องเหล่านี้แล้วหรือยัง